พี่โอ เป็นไงบ้างฮะฟินไหม
กินค่ะน่ารักน่ารัก
ฟินนะฟินนะเออพี่โอมาทานข้าวหรือยังคะเนี่ย
ค่ะแล้วค่ะ
ทานแล้วเหรอรู้สึกหิวไหมตอนนี้
ยังไม่หิวน่าจะไม่หิวอีกสองวันค่ะ
ถ้าพี่โอไม่หิวอ่ะงานจบเลยนะ
โอ้ ได้หิวไหมครับ
งานจบเลยนะหิวไหม
พี่โอว่าจะชวนกินอะไรหน่อย
อันนี้ หิวไหม หิวไหมครับพี่
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวเหรอ
เอ๊ะยืนยันว่าไม่หิวเหรอ
ไม่หิว
แต่ว่าเรามี
แต่ผมหิวว่ามันมืดดึกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว พี่โอให้พูดใหม่หิวหรือไม่หิว
หิวไหมหมูกระทะ
หิวไหมพูดมา พูดเร็วๆพี่
เบลล่าหิวไหม
ทำไมไม่เบล
หิวไหมพูดพูดอีกทีหนึ่งพี่โอ
น่ากินนะ
พูดใส่ไมค์หน่อยฮะ
ค่ะ
หิวไหม
หิวค่ะ
อ่า
อ่า
อยู่ดีๆท้องก็ร้องขึ้นมาทันทีเลยจากที่ดึงดันว่าฉันไม่หิวตั้งแต่ต้น
ได้ครับใช่
นะฮะก็อย่างที่บอกค่ะว่าในเรื่องนี้นะฮะทั้งทั้งสองภาคเลยก็จะพูดถึงหมูกระทะ
ค่ะ
วันนี้พี่โอจ๋าไหนๆผู้โชคดีมาถึงแล้วพี่โป๊ปยังไงดี
ก็เดี๋ยวไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกันเนาะ ครับพี่เนาะ แล้วเดี๋ยว ให้เบลอยู่ข้างๆแล้วเดี๋ยวผมคีบหมูกระทะให้กิน หิวอยากกินด้วยเดี๋ยวครับ
โอเคเชิญฮะเชิญครับ
แอนไปกินข้าวค่ะ
เชิญฮะพี่โอ ไหนถ้าพี่โอไม่หิวนี่คือจบเลยนะ พี่โอต้องหิวหน่อยอุ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีมากนะทุกคน
นั่งกลางค่ะนั่งกลางนั่งกลางเลย
ขอ ขอแบบชาวบ้านเลยนะ
เอาเลยพี่
นั่งเนี่ยนะ
กลิ่นดีมากเบลนั่งได้ไหมเบลยังไงดี
นั่งได้เดี๋ยวรอผ้าสักครู่เดียว
โอเคได้เลยได้เลย
ลุยไปก่อนนั่งขัด
เอา
นุ้ย
สมาธิ feel like home เลยค่ะพี่โอ
จริงนะ เท่าที่ดูพี่โอไม่ได้ไม่ได้หิวจริงแหละแต่พี่โป๊ปน่าจะหิว
ค่ะ พร้อมมาก
นุ้ย นุ้ยเอาไอ้นี่ที่ไหนดีน้ำจิ้มอ่ะนุ้ย
ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มนี่ไง
เอาน้ำจิ้มมาให้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอเค
จิ้ม
เออ
ได้ฮะได้ฮะ
มาพี่โอคะหันหน้าเข้าเลยค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวนี้ดูแลดูแลเบลล่าหน่อยอ่ะโอเค
อ่า
โอเคเรียบร้อยเป็นภาพเป็น moment พิเศษของผู้ชนะในวันนี้ฮะโดยที่เดี๋ยวพี่โป๊ปกับเบลล่าจะป้อนหมูกระทะนะฮะให้กับพี่โอ กล้องไหนกล้องพี่โออยู่ไหนพี่โอมีกล้องไหมส่วนตัวมีไหมไหนอะ นี่เหรอน้องคนนี้เหรอ คนไหน
สองคน
อ๋อพี่เหรอพี่ลุกขึ้นมาตรงนี้เร็ว พี่ลุกมาตรงนี้เร็วเดี๋ยวพี่โอพี่โอจะได้ป้อนเร็วๆพี่เร็ว เชิญฮะเชิญฮะอ่านี่พี่โอ เดี๋ยวให้เพื่อนพี่เก็บเก็บภาพ
เดี๋ยว
พี่โอกินตับไหมคะ
ขอ นะ จะกินตับ <laughs> จะป้อนตับเหรอเดี๋ยวให้ผมกินก่อนแล้วกันนะครับ
แต่ตรงเนี้ยห้ามนะคะคือส่วนโปรดของพี่โป๊ปมันหมูค่ะ
เดี๋ยวเขาจะรู้แหละเขาจะรู้ใจ ว่าผมชอบกินอะไรอยู่นะ
ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวจะป้อน
อ่า เป็นไงครับพี่โป๊ปหมูกระทะที่นี่
ไม่ค่อยอร่อยอะไร เดี๋ยวป้อนให้ไม่รู้
เขาให้ป้อนพี่โอ
เออบ้านพี่ก่อนดิมันไม่อร่อยจริงๆ
เอาชิ้นนี้ไหม
เอาดีๆติดมันมาก โอ้โหเอาใหญ่ๆเลยสิ คีบใหญ่ๆเนี่ยชิ้นเนี้ยเร็วๆ
เดี๋ยวนะเขาหิวจริงนะเนี่ย
พี่โป๊หิวจริง
โอ้
เขาหิวจริง
นั่งรอไอ้พวกแก๊งบอยแบนด์ร้องเต้นกันตั้งนานข้างหลังอ่ะหิว
เออป้อนหน่อยป้อนหน่อยเออ
เพลงต้องมาแล้วแหละเพลงอ่ะ
มีพยานอยู่
ฮ่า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 เพลงต้องมาแล้ว
มีพยานอยู่ตรงนี้
ดีเออร้องหน่อย
ซึ่งพี่โอถามว่าให้กูนั่งทำไม ให้โอนั่งทำไมตรงนี้
พี่โอแบบกระอักกระอ่วนอยู่หลังหูเบลมากแบบว่าให้คีบไปไหม
เออ
เฮ้ยอร่อยจริง
เออ
อร่อย
โอยังมีความสำคัญอยู่ไหมโอถามเออตรงนี้เบลล่า เป็นสักขีพยาน พี่โอพูดใส่ไมค์ขอไมค์พี่โอหน่อยเร็วไมค์พี่โออยู่ไหน พี่โอมันมานั่งทำไมนะฮะทำไมถึงมานั่งตรงนี้
เป็นสักขีพยานแล้วกันค่ะฮะ เป็นญาติผู้ใหญ่แล้วเป็นสักขีพยานให้
ญาติผู้ใหญ่
โอเคพี่โป๊เบลล่าขอ moment ให้พี่โอนิดนึงได้ไหมฮะ
อ่า
ป้อนพี่โอสักนิดนึงพี่โอฮะแต่พี่โอบอกขอกินเป็นหมูดิบนะฮะ
ไหนพี่โอพี่โอพูดเองนะครับ พี่โอพูดเองครับ
พูดเล่นฮะพูดเล่นเอาสุกๆสิฮะ
อันนี้นะอร่อยอร่อยจริงๆครับพี่โอ
พี่โอจะเอาแบบจิ้มน้ำจิ้มไหม
สดๆจิ้มจิ้มก็เผ็ด
อยากได้แบบไหน
แซ่บๆนิดนึง นะ
หน้าตาพี่โอเป็นกังวลมากเลยนะฮะใช่ไหม เป็นกังวลกับพี่โป๊ปใช่ไหมกับเบลไม่ไม่ไม่ได้ห่วงตรงนั้น
อันนี้ตะเกียบใหม่นะครับไม่ใช่ตะเกียบผมนะฮะ
เออเห็นไหมดูแลสุขอนามัยพี่พี่โออย่างดี
แล้วเดี๋ยวนะตะเกียบอันเนี้ยพี่โป๊ปคืออมไปแล้ว
ไอ้อันนี้ตะเกียบใหม่คือ
ไม่เดี๋ยวเราค่อยสลับตะเกียบกันเออ
อ๋อนี่ไงนี่ตะเกียบใหม่โอเค
นี่นี่อันนี้ใหม่นี่
ไอ้ไอ้พี่โอพี่ไอเอายังเอายังเอายังกล้องหันมองกล้องกล้องกล้อง นี่
หมดแล้วเนี่ย
นี่ เช็ดเขาสิฮะพี่เช็ดพี่โอสิฮะ เออ
เปิดหมดแล้วเนี่ย
พี่โอบอกป้อนไม่ได้ดูเลยร้อนไม่ร้อนลิ้นพองไปหมดแล้ว นี่ นี่โอเคพี่โอจะให้เบลล่าป้อนอีกคนไหมอุ้ยอยากได้อยากได้มาพี่โอเร็วหันมา
อัน
แต่
หันมา
นี้อันนี้อ่ะเบล
ประเด็นนะ
ฮะ
เบลตะเกียบพี่โออันนี้
ไม่เหลืออะไรให้ฉันเล่นเลยจ้ะ
อ่ะตะเกียบพี่โออันนี้
ยังมีหมูเหลืออยู่
พี่โอพี่โออยากทานอะไรคะ
มีหมูเหลืออยู่
เอาที่เบลล่าชอบ
หมูดิบอีกเหมือนกันค่ะ
อย่าแกล้งพี่โอ
ค่ะ
อ่ะระหว่างรอนะครับพี่โอ
เออ
ดูแล
ดูแลอย่างดี
ตับเหรอพี่โอมันใหญ่ไปเนาะ
ตับ หมูตับหมู
เนี่ยเอาหมูเนี่ยแหละเรากินหมูกระทะ
ตับหมูดูแข็งมาก
ตับหมูดูผ่านการปิ้งมานาน
โอเคพี่โอเตรียมตัวนะฮะ เพื่อพี่โอ จับภาพซูมนะฮะซูมเลย ซูมเลยเพื่อนเพื่อนพี่โอ หน้าเหมือนพี่โอเลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหมพี่โอ เออนี่
โอ้ย
ทำยอใส่มือค่ะทำยอใส่มือค่ะ
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยโอเค
นี่ ป้อนเขายังหกเลยเนี่ย
ดูแลอย่างดีอ่ะเออ
เออ
สิ่งที่ ดูแลอย่างดี สิ่งที่เราเราลืมแจ้งกับทีมงานลืมแจ้งกับทุกคนก็คือ
ครับ
หมูหมดอายุไป
นี่เล่นไปสองชิ้นนี่สองชิ้น
สองวัน เตรียมเข้าห้องน้ำได้เลยพี่
อ้าว ยังมีคนไม่ได้กินเลย
ไม่โอเคขอเสียงปรบมือกับพี่โอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เลย อ๋อ มา
โอ้โห
จะดีเลย
เอา
ติดใจทำด้วยอะไรคีบมัน
นี่นะเบลนะอันนี้ที่เบลชอบไงติดมันนิดนึง
ไม่เอามันเยอะมันมันเยอะไป
เออ จริงป่ะอ่าอย่างนี้นะ โอเคไหมเบล
ก็ได้
อุยชิ้นนั้นดูดูน่าอร่อย
อะไรนะแต่งเลยเหรอ พูดอะไร พูดอะไรได้เหรอ ทอดนะ
ป้อนเลยฮะ
ได้ใช่ป่ะ
อ่ะ พี่ปอเบลล่าครับมาสิประมือหน่อยฮะ เอาล่ะเมื่อกี้พี่โอแบบว่าฟินสุดๆไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นแบบฟินๆกันบ้างอีกเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง